นะเอาเงินให้ จะได้เก็บไว้ใช้ ได้ยินไหมจ๊ะ
อ่า ได้ยินไหมหลวงพ่อพูดอ่ะ
เดี๋ยวใช้เงินไว้สามหมื่น
หลวงพ่อให้เงินไปสามหมื่นไว้ไว้ไว้ใช้ไว้กิน
ไว้ใช้ อืมเพราะไม่มี เงินที่จะรับมาจากไหนแล้วมีแต่คนแก่ เอาไป ให้สามหมื่น
อ้าวแม่
มีเก้าสิบเจ็ดแล้วโยมยาย
พระพระหลวงพ่อให้
ตายังมองเห็นชัดไหม
ชัดมั่งไม่ชัดมั่งค่ะ เนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้โยมยายก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องเรื่องบ้านแล้ว เพราะยังไงมันก็ไม่เป็นของเราติดตัวไปนะ
จ้า
เอาแค่บุญพอนะ เอาฟังธรรมะไปอยู่ไปจนกว่าเราตายแล้วก็ลูกเราก็ เขาสัญญาแล้วว่าจะให้ลูกเราอยู่ต่อก็ไม่ต้องห่วงว่าลูกจะไม่มีที่อยู่
จ้า
แต่ขอให้มีเงินไว้ใช้จ่ายไปเรื่อยๆก็พอแล้ว นะ
จ้า
เพราะตอนนี้อาศัยมีเงินยายพันหนึ่งของโยมหกร้อย
ก็เก็บไอ้เนี่ย
แล้วก็โยมก็ยังพอก็แก๊กๆไปเก็บขยะ
เดินเก็บมั่ง เขา เขาสงสารมั่งอะไรเขาก็มาให้อะหลวงพ่อ
ได้
เขามาให้
เอางั้นเพิ่มอีกสักหมื่นไป เอาให้ให้ลูกสาวอีกหมื่น จะได้ต่อชีวิตยืดไปอีกหน่อย นะ แล้วโยมทำอะไรเป็นไหมขายของขายอะไรเพื่อมันมันงอกขึ้นมาบ้าง
ก็ ก็ไม่ได้ไปกลัวแกล้มแกล้มศีรษะฟาดไปเรื่อยๆ
อ๋อ ถ้าเราทำของขายหน้าบ้านได้ไหมทอดอะไรสักนิดนิดหน่อยหรือซื้ออะไรมา
ไม่
แม่ค้าแม่ค้าเยอะหลวงพ่อ
ขาย ก็ช่างเขาแม่ค้าเยอะของเราทำสัก อย่างน้อยให้มีรายรับวันละสักห้าสิบบาทก็ยังดีร้อยก็ยังดี
เมื่อก่อนนี้สองคนกับแม่แข็งแรงก็แค่นมโคกขายหน้าบ้าน
เออ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ก็ทำน้อยๆพอ
ล้มล้มไปหัวแตกสองหน
ก็
เข้าไปกรีดเข็ม
ก็ดีกว่าอยู่อยู่เฉยๆเนี่ยก็ดูแม่อยู่บนบ้านแล้วก็หน้าหน้าบ้านติดถนนอยู่แล้วนี่
ให้ขายแล้วค่ะ ลูกก็ความดันต่ำฉันก็ความดันสูง
อ๋อแล้วทำไมไม่มารวมกันน่ะ
<laughs>
ฉันความดันต่ำฉันก็กินยาตลอดเหมือนกันแหละหลวงพ่อ
โยมสูงก็กินยาก็สลับยาก็หายเลยพอดีกัน
ก็ไปบางทีก็เนี่ยเฒ่าแก่เขาก็ให้ไปไปช่วยเขาทำไข่ตรงไข่เตี๋ยวกลับบ่ายสามกลัวว่าอยู่แกอยู่คนเดียวเดี๋ยวแก เดินนู่นเดินนี่
ซื้ออะไรมาขายเดี๋ยวซื้อถั่วซื้อ มันซื้อผักซื้ออะไรก็ได้มาขายให้ได้สักสี่ห้าสิบบาทก็ยังดีกว่า ลองลองดู อย่าเพิ่งปฏิเสธว่า
แต่ขาทั้ง
มันไม่ได้
ทั้งรถเข็นทั้งเดิน ทั้ง
ลองลองดูเถอะเชื่อแต่มาลองไปหาลงทุนสักสามร้อยสี่ร้อยแล้วมาขายดูวันนี้ว่า มันได้ไหมลองดูสัก เอ่อค่อยๆสองร้อยสามร้อยก่อนไม่ต้องลงทุนมากแล้วขายได้ไหมวันนี้กำไรสิบบาทยี่สิบบาทก็เอาแล้วเป็นจุดเริ่มก่อน
นี่ นี่ก็เป็นลมบ่อย ไปรับยาให้ก็เป็นลม
วันนั้น วันนั้นข้ามสะพานลอยไปรับเงินสูงอายุที่กรุงไทย เพิ่งนักศึกษานึกว่าเป็นอะไรไม่เป็นอะไรแบบ เดี๋ยวป้านั่งสักพักก่อนถ้างั้น
ไม่รู้แม่กับลูกใครจะไปก่อนดูท่าทางแล้ว คนนึงต่ำคนนึงสูงนะ
แก
จ้า
แกเป็นไขมันด้วย
โอ้ผม
แกก็เป็นห่วงไง
ผมผมเงี้ยเป็นไขมันจริงเหรอ
จ้า
เป็นเยอะไหมไขมันเท่าไหร่
ก็ไม่ทราบมาหมอเขาลงมาอย่างนั้นนะ
ตอนนี้หมอเขาหมอเขาไม่ไม่ให้ไปแล้วไม่ไม่เจาะแล้ว เมื่อก่อนนี้สามเดือนจะไปเจาะเดี๋ยวนี้เขาบอกอายุมากแล้วเจาะแล้วเดี๋ยวเป็นกลายเป็นเลือดจางอีก
โอ้
เลยหมอเขาเลย ให้ไปรับยา
นั่นนะ นั่นนะป้าเอายามา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะเอาวิทยุมา
หยิบยามาเลย หยิบยามาเลย
เอาเอาข้าวมา แล้วที่นี่ยังหุงข้าวกินอยู่ไหม
หุงค่ะ
เอาหุงนะ เอาข้าวมาสักสิบลูกก็ได้ไว้ให้โยม มาทางนี้สิ
อ่ะ
ลองดูมีวิชาอะไรลองทำอะไรง่ายๆซื้อมาขายไปซื้อกล้วยมาได้ซื้อสักสิบหวีมานั่งขายดูขายได้ไหม อย่างน้อยหัดหาเงินวันละยี่สิบสามสิบบาท ก็เหมือนที่โยมเดินไปเก็บของอ่ะ อย่างเงี้ย กับเราอยู่อยู่หน้าบ้านเราเนี่ย ทำเลมันก็พอขายได้อยู่นะ
เยอะค่ะ
นะ
ร้านเยอะ
ร้านเยอะก็ช่างมัน
ตาเยอะ
มันมันมันไงแกก็กลัวแบบ
เขา แล้ว
แกก็กลัวฉันเหนื่อยอ่ะหลวงพ่อเลยไปเก็บขยะไปเก็บรีไซเคิลไปนู่นไปไปไปรับจ้างเขาลอกรางนั้น
ไอ้ ไอ้ไอ้นั้นเหนื่อยกว่าจะมาว่านี่โยมแค่ไปปั๊บไปซื้อของมาก็มาวางขาย นะ อ้าวทีนี้มามามา มาฟังธรรมะดีกว่านี่
แม่ ฟังธรรมะ
นี่วิทยุ วิทยุธรรมะ
นะฮะ
อ่า เดี๋ยวโยมฟังดูนะเลขหนึ่งธรรมะเช้า เลขสองธรรมะเย็น จากนี้เลขสามจนถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ดเนี่ยบันทึกว่าอยู่ในนี้ ซิมเนี่ย เวลาโยมเปิดธรรมะเปิดไปเรื่อยๆแล้วถ้าต้องการอยากฟังสวดมนต์โยมก็กดเลขหนึ่งถ้าไม่กลับไม่กดเลขหนึ่งจะไม่กลับมาจะไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเอาฟังดูนะเปิดแล้ววิทยุปุ๊บเนี่ยแค่นี้ นี่สวดมนต์
แม่หลวงพ่อบอกเปิดธรรมะ
อ่านี่สวดมนต์ก่อน อยากให้ดังก็เร่งเอา
โย โส ภะคะวา
ได้ยินไหม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ อะโต เยนะภะคะวะตาธัมโม
เก้าสิบเจ็ดยังนั่งตัวตรงอยู่เลย
สุปฏิปันโน
นั่งอย่างนี้นั่งได้
ยัสสะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
อ้าวทีนี้ให้ฟังเทศ
ภะ วะก
อ๋อ
สังโฆ
อ๋อเรากดเลขสามดูดิ
ตัมมะ
พอตั้งแต่เลขสามก็เทไปเรื่อยมีอยู่สามร้อยแปดสิบเจ็ดชั่วโมงนะ จะเทศไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ก็ต่อไปเราฟังธรรมกัน
ได้ยินไหม
ได้ยินเปล่า
หนูชัดไหม
พ่อถามได้ยินไหม
ถ้าเป็น
ได้ยิน
ธรรมในแนว การปฏิบัติ
อืม จะไปสบายแล้ว
สิ่งที่เป็นหลักสำคัญก็คือ การสำรวม
ฟังให้หลับไปเลย
ด้วยกาย วาจา และก็ใจ
หัดพุทโธด้วยนะ รู้ไหม
ถ้าสามอย่างนี้ไม่สำรวมนะ
ต้องคอยให้สติแม่พุทโธโยมด้วย
ยังไม่ใช่
หัดฝึกพุทโธดูลมหายใจ
ฉะนั้นต้องถามว่าสำรวม ด้วยอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
อะไร
เดินย่องย่องนี่สำรวมไหม
ตามสบายเลยนั่งตามสบายค่ะ
เดินช้าช้าสำรวมไหมพูดช้าช้าสำรวมไหมคิดช้าช้าสำรวมไหม
อะไร
ปิดปุ๊บ นี่ ต่อไปหัดไหนบอกพุทโธดูดิพุทโธ
พุทโธ
อ่า
พุทโธ
อ่า
พุทโธ
ให้ภาวนาอยู่ข้างใน นะออกเสียงก็ได้ไม่ออกก็ได้นะให้กำหนดอยู่กับองค์พุทโธไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นแล้ว คิดมาเยอะแล้วโลกใบนี้อีกเวลาเราตายก็ไม่มีอะไรไปก็ให้มีแต่พุทโธพอนะหัดมีคำว่าพุทโธเป็นเบื้องต้นก่อนอย่างอื่นช่างมัน เออหรือว่าโยมดูลมลมหายใจเข้ากำหนดรู้เคยนั่งสมาธิไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยโอ้เก้าสิบเจ็ดปีรุ่นเก่ามันน่าจะขนขวายเยอะนะ
ไปแล้วห่วงไงไปฟังเทศฟังอะไรที่วัดแล้วห่วงเลี้ยงหมูห่วงอะไร
โอ้กรรมเยอะจริงๆหัดดูลมหายใจเข้ารู้ลมออกรู้เข้ารู้ออกรู้ หรือหายใจเข้าพุท หายใจออกโธทำเป็นไหม หายใจเข้าพุท กำหนดลมหายใจ ไม่ต้องออกเสียงแค่พุทโธอยู่ข้างใน
ท่องท่องไว้ในใจอ่ะพุทโธพุทโธท่องไว้ในใจ
ทำ ทำช้าๆหรือว่าพุทโธ เนี่ย พุทโธเนี่ยหมายถึงระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน จะเป็นมงคลชีวิต แล้วก็หัดฟังธรรมไป
เพราะมันมีทุกที่อ่ะ
นะ
แกก็กลัวลูกแกก็กลัว
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วห่วงตัวเองพอแล้วตอนนี้ดูพุทโธพุทโธ
กลัวอยู่สองคนแม่ลูกเพราะมันยาบ้ามันเยอะ
อ้าวไปเอารับไปนะ วิทยุรับไปเสียบไฟ พอเสียบเสร็จแล้วก็คืนหนึ่งก็ไม่ต้องเสียบแล้วมาเปิดฟังได้อ้าวรับไปนะ